สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการถามได้จัญนะครับทำดีเราชมทำชั่วขอด่าตรงไปตรงมาไม่ไว้หน้าใครนะครับวันเมื่อคืนนี้ต้องเรียกว่าไม่ได้หลับไม่ได้นอนกันเพราะว่าทุกคนมองดูตารางการบินของคุณทักษิณชินวัตรว่าจะบินไปไหนบอกว่าจะไปสิงคโปร์สุดท้ายไปดูไบวันนี้เราจะคุยกับอดีตเลขาธิการรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับคุณวิชเยนทร์ มุตามนะสวัสดีครับคุณวิชเยนทร์นะครับ
สวัสดีครับคุณนุครับสวัสดีครับผม
ครับประเด็นที่เราจะคุยกันนี้ก็คือเรื่องการเปลี่ยนไฟล์กลางอากาศต้องเรียนถามคุณวิทเยนก่อนว่าคุณทักษิณเนี่ย ความตั้งใจเนี่ยเขาจะไปไหนกันแน่เขาจะไปสิงคโปร์หรือเขาจะไปดูไบอะฮะ
เรื่องความตั้งใจเนี่ยผมว่า คุณทักษิณทราบอยู่แล้วว่าตัวเองจะไปดูไบตอนออกตอนก่อนเครื่องจะ take off เนี่ยก่อนออกจากบ้านด้วยซ้ำไปแผนการเนี่ยไม่น่าจะไปที่สิงคโปร์แต่ว่ามันเป็นกระบวนการล่อหลอกว่าจะไปสิงคโปร์นะครับ คือนอกจากคุณทักษิณรู้เนี่ยผมว่าคนที่ต้องรู้ว่ายังมีเกี่ยวข้องอีกหลายคนเลยอย่างน้อยก็กัปตันอีกคนหนึ่งนะครับแล้วก็ยังมีคนอื่นๆที่ควรจะต้องรู้เรื่องนี้ด้วย
เอาตั้งแต่ตอนเริ่มต้นเลยคุณทักษิณบอกว่าคุณทักษิณเนี่ยติดอยู่ที่ตม.ประมาณ2ชั่วโมงคนระดับทักษิณชินวัตรเนี่ยฮะที่เป็นอดีตนายกรัฐมนตรีคนที่รวยระดับหลายแสนล้านเนี่ย
ครับ ครับ
เขาจะไม่หงุดหงิดเหรอครับที่เขาติดอยู่ที่ตม.2ชั่วโมง
คือหงุดหงิดหงุดหงิดแน่แล้วผมว่าเป็นเรื่องขั้นตอนปกติที่จะติดอยู่ตรงนั้นเพราะคุณทักษิณเนี่ยเคยถูกหมายของศาลเนี่ยนะครับอายัดตัวห้ามออกนอกประเทศทีนี้การที่ มันมีตัวนั้นค้างอยู่มันเป็นกระบวนการครับเพราะคนที่เคยออก คนที่เคยถูกอายัดตัวเนี่ยจะออกนอกประเทศได้ คือหมายต้องมีคำสั่งศาลต้องมีคำสั่งมาก่อนว่าให้ถอดคำสั่งเดิม แล้วก็ทางตม.ต้องเช็คให้ชัดเจนก่อนเนี่ยนะครับก็เคยมีคนที่ผมรู้จักเคยมีปัญหาอย่างนี้มาแล้วเนี่ยก็คือก็ใช้เวลาพอสมควรในการตรวจสอบเรื่องของการปล่อยออกนอกประเทศได้ซึ่งใช้เวลาแต่ทีนี้คุณทักษิณไม่ได้บินเครื่องบินโดยสารปกติถ้าโดยสารปกติเนี่ยก็อาจจะตกไฟลต์ไปแล้วแต่ทีนี้ขออนุญาตคุณนุอธิบายทางเพื่อนๆที่ชมอยู่ทาง
ครับ ครับ
นี้นะครับว่าอันดับแรกเนี่ยคุณทักษิณหงุดหงิดเพราะอะไรเพราะว่าการจะเอาเครื่องขึ้นซึ่งเป็นเครื่องบินส่วนตัวปกติเนี่ยสมมติว่าเอาไม่ต้องคุณทักษิณไงคุณอนุทินก็มีเครื่องบินส่วนตัวเนี่ยนะครับการจะเอาเครื่องขึ้นเนี่ยเขาจะต้องทำเรื่องขอ flight plan หรือแผนการเดินทาง กับ ATC หรือเรียก ตัวเต็มก็คือ Air Traffic Control เนี่ยนะครับขอ ATC ก่อนว่าจะบินการขอ ATC เนี่ยตามกฎสากลต้องขอล่วงหน้าอย่างน้อย60นาที ก็เพียงแค่60นาทีเท่านั้นเองนะครับต้องขออนุมัติล่วงหน้าแต่พอขอแล้วเนี่ยต้องให้เป็นไปตามแผนก็คือว่าสมมติว่ากำหนดการว่าจะ
1ชั่วโมง
take off เวลา 17 นาฬิกาแล้วปรากฏว่า 17 นาฬิกาไม่ได้ take off เนี่ยผ่านไปประมาณ 30 นาที Flight plan เดิมจะถูก cancel ก็คือถูกยกเลิก ต้องส่ง flight plan ใหม่ อันนี้คุณ
อือฮึ
ทักษิณก็น่าจะหงุดหงิดเป็นประการที่1นะครับแต่เรื่อง
อืม
flight plan ใหม่เนี่ยไม่น่าจะเป็นเรื่องทำให้คุณทักษิณหงุดหงิดมากอะไรนัก เพราะว่ามันเป็นขั้นตอนปกติ ซึ่งทางนักบินหรือทางผู้ที่เกี่ยวข้องทางภาคพื้นดินเนี่ยต้องทำเรื่องส่ง flight plan ใหม่ให้อยู่แล้ว แล้วก็รออย่างมากก็ไม่นานนะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าส่ง flight plan ล่วงหน้าแค่ 60 นาทีเท่านั้นเองนะครับ แต่ว่าที่คุณทักษิณหงุดหงิดเนี่ยก็คืออาจจะเกรงว่าเฮ้ยมันจะเกิดเหตุการณ์เปลี่ยนแปลงหรือเกิดอะไรก็ตามที่ทำให้คุณทักษิณออกนอกประเทศไม่ได้หรือเปล่า <laughs> นั่นน่าจะเป็นประเด็นมากกว่าเนี่ยนะครับแล้วก็พอเลื่อนเกินกว่า
ครับ
30 นาทีไปแล้วเนี่ยมันก็ต้องมีการส่ง flight plan ใหม่ ซึ่งเข้าใจว่าเมื่อวานเนี่ย กำหนดการคุณทักษิณออกเดินทางคือเครื่องบินทะยานขึ้นเนี่ยช้ากว่ากำหนดประมาณ 2 ชั่วโมง
อะฮะๆครับ
ถูกไหมครับน่าจะประมาณ 2 ชั่วโมง มันพอช้าไปประมาณ 2 ชั่วโมงหนึ่งมันต้องมีการส่ง flight plan ใหม่ ให้กับทาง ATC ของประเทศไทยให้ดำเนินการ ทีนี้ขั้นตอนในการขอ flight plan เนี่ยพอ ATC วิทยุการบินได้รับแล้วเนี่ยเขาก็ต้องมีการ ประสานไปตามหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจริงๆพอเขาได้รับเนี่ยใน flight plan สิ่งที่ต้องกำหนดไปก็คือ 1 ก็คือชนิดของเครื่องบินที่จะขึ้นบิน คือชนิดเครื่องบินชนิดไหน ขอ flight level หรือระดับเครื่องบินจะบินสูงที่เท่าไหร่ อย่างเช่นขอ flight level ที่ 35 ก็คือ 35,000 ฟุต เราก็จะบินเป้าหมายจุดหมายปลายทางสนามบินสุดท้ายคือสนามบินที่ไหน
อือฮึ
อันนี้ก็คือชางฮีถูกไหมครับตอนเป้าหมายแรก พอ ATC เขาตรวจข้อมูลเสร็จเรียบร้อยเนี่ยเขาก็จะต้องเช็คว่าใน
อือฮึ
ระดับ ความสูงความ ระดับนั้นเส้นทางนี้มันจะไปทับซ้อนกับใคร มันจะไปชนกับลำอื่นหรือเปล่า พอเช็คว่าปลอดภัยแล้วเนี่ยเขาจะมีระบบกลางของ ATC ทั่วโลกเนี่ยเขาก็เอาข้อมูลนี้ใส่ในระบบกลาง เพื่อขอ permission ในการผ่านน่านฟ้า แล้วก็ขอ permission ในการออกไปลงจอดนะครับ ก็คือจะมีการขอ permission ตั้งแต่ไปที่ จะผ่านน่านฟ้ามาเลเซีย แล้วก็ permission ในการลงจอดที่สิงคโปร์นะครับ ก็ต้องมีการอนุมัติ permission ออกมา เรียบร้อยนะครับ คุณทักษิณก็จะออกได้ เพราะเมื่อคืนนี้ที่คุณทักษิณออกไปเนี่ย flight plan เนี่ยน่าเป็นไปตามที่วางไว้ก็คือบินไปลงที่สิงคโปร์ แต่ถ้าเราเห็นตามเส้นทางที่หลายคนเฝ้าติดตาม แล้วก็ดูแอปพลิเคชันกันตลอดเวลาว่า เครื่องบินคุณทักษิณอยู่ที่ไหน ใช่ไหมครับ
อือๆๆ
เราก็จะเห็นว่าเครื่องบินคุณทักษิณเนี่ยมีการเลี้ยวแล้วเลี้ยวเนี่ยถ้าดูใน
ครับ
ภาพที่เขาดูกันเนี่ยนะครับ มันจะเลี้ยวทันทีเลยที่เครื่องเนี่ยเข้าเขตน่านฟ้าของมาเลเซีย คือตรงตะเข็บชายแดนไทยมาเลเซียเลย คำถามคือว่า <coughs> การเปลี่ยน flight plan ทำได้หรือเปล่า แล้วทำอย่างไรเนี่ยนะครับ การเปลี่ยน flight plan ทำได้ครับทำได้โดยทั้งภาคพื้นดิน คุณทักษิณอาจจะประสานให้คนที่ภาคพื้นดินส่ง หรือให้กัปตันบนเครื่องบินนักบินเนี่ยส่ง flight plan ใหม่ว่าขอเปลี่ยน ทิศทางการบิน ไปที่อื่นไปเส้นทางอื่นซึ่งปกติแล้วเนี่ยการเปลี่ยนเส้นทางการบินสามารถทำได้ในขณะที่อยู่กลางอากาศแต่ว่าเหตุผลในการเปลี่ยนมีไม่มากอย่างเช่น1เปลี่ยนเพราะสภาพอากาศไม่สามารถเปลี่ยนไปลงที่สิงคโปร์ได้ขอกัปตันจึงขออนุญาตเปลี่ยนไปลงที่อื่นแทน2 เปลี่ยนเพราะว่าผู้โดยสารบนเครื่องบินเจ็บป่วยเจียนตายเหตุฉุกเฉินจำเป็นจะต้องร่อนลงที่ใดที่หนึ่ง
อืม อือฮึ
นะครับคือ3ก็คือในเรื่องของภารกิจเสร็จสิ้นหรือภารกิจเปลี่ยนแปลงคือ mission เนี่ยมีการเปลี่ยนแปลง mission ก็ขอเปลี่ยน
อือฮึ
กรณีเปลี่ยนเที่ยวบินลักษณะนี้เนี่ยจริงๆแล้วมันมี มาอยู่แล้วในอดีตไม่ว่าจะด้วยเหตุผลที่บอกมาหรือแม้แต่กรณี VIP หรือผู้นำคนสำคัญ อย่างเช่นสมมติว่าประธานาธิบดีอเมริกาเวลาเขาขึ้นเนี่ยเขาอาจจะส่ง flight plan แบบหนึ่งแต่เวลาบิน เขาบินไปแล้วปุ๊บเขาเปลี่ยน flight plan กระทันหันบนฟ้าเขาก็ทำได้นั่นเป็นแผนลับลวงพรางเพื่อความปลอดภัยของบุคคลระดับ
อ๋อ
VIP นะครับ
ก็คือคุณทักษิณเนี่ยสามารถเปลี่ยนได้อะฮะเช่นป่วยกะทันหันหรือว่าเอ็นเปื่อยยุ่ยทันทีทันใดต้องลงจอดฉุกเฉินอะไรอย่างเงี้ยก็เปลี่ยนได้ใช่ไหมคะ
เปลี่ยนได้ครับจะบอกว่า
ทีนี้ไงต่อ
mission change คือ mission เปลี่ยนแปลงไปแล้วตอนนี้นักบินบอกว่าขอเปลี่ยนตอนนี้จะ หันหัวเครื่องไป ดูไบก็สามารถทำได้แต่นี่ปัญหาคือหนึ่งทำไมคุณทักษิณต้องรอให้ข้ามชายแดนไทยมาเลเซียก่อนจึงค่อยขอ
อืม
เหตุผลอันที่หนึ่งเนี่ยผมมองว่าน่าจะเป็นเพราะว่าความสะดวกใจอ่ะคือก็น่าจะสะดวกใจกว่าที่จะขอกับ
อือๆ
ATC มาเลเซียซึ่งก็มีความใกล้ชิดกับผู้นำมาเลเซียอยู่แล้วกว่ากับถ้าขอเปลี่ยนแปลงกับ ATC ของประเทศไทยนะครับ อีกประการหนึ่งประการที่2คือถ้าเปลี่ยนแพลนกระทันหันก่อนที่จะบินเข้าน่านฟ้ามาเลเซียเนี่ยแปลว่าเครื่องบินมันจะต้องหันหัวไปทิศตะวันตกหลังจากขึ้นจากดอนเมืองถูกไหมครับถ้าหันทิศตะวันตกปุ๊บเนี่ยน่านฟ้าแรกที่จะเข้าเนี่ยมันจะกลายเป็นน่านฟ้าของประเทศพม่า ซึ่งมันจะต้องขอ permission ที่จะบินผ่านน่านฟ้าประเทศพม่า ซึ่งมันไม่ทันเพราะคุณเล่นแผนลับลวงพรางอย่างนี้พอเครื่องมัน take off ไปแล้วเนี่ย คุณก็จะขอแผนตอนนี้ไม่ทันเพราะ คือจึงต้องไปขอที่มาเลเซียพอไปขอที่มาเลเซียปุ๊บเนี่ย จุดหมายถัดไปที่จะไปคือดูไบมันก็ต้องดูว่าน่านฟ้าต้องผ่านที่ไหนบ้างพอมาเลเซียเขาต้องบรรจุ flight plan เนี่ยเข้าไปในระบบแล้วระบบมันก็จะไปขอ รหัสผ่านน่านฟ้าของประเทศถัดไปซึ่งประเทศถัดไปที่จะผ่านก็จะมีประเทศอย่างเช่นประเทศอินเดีย ที่ต้องผ่านแล้วอย่างที่เราเรียนว่า พอขอไปปุ๊บเนี่ยมันใช้เวลาต้องส่ง flight plan ล่วงหน้าอย่างน้อย60นาที
อือฮึ
นั่นก็คือที่ไอ้ช่วงเวลาที่เครื่องมันบินวนวงกลมอยู่2รอบเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้นคนอาจจะถามทำไมต้องบินวนเป็นวงกลมสองรอบนักบินเมาเหรอไม่ใช่เพราะว่านักบินก็ต้องรอให้ ATC ของมาเลเซียเนี่ยแจ้ง permission number มาก่อนว่าเครื่องบินลำนี้เนี่ยได้ permission ที่จะบินผ่าน น่านฟ้าของอินเดียและน่านฟ้าของประเทศถัดๆไปแล้ว ถึงจะไปลงดูไบได้นั่นคือสาเหตุที่เครื่องบินต้องบิน วนก่อนสองรอบนะครับถึงจะไปถึงนั้น
โอเค ทีนี้ต้องถามคุณวิเชียรว่าการที่เครื่องบินของคุณทักษิณเนี่ยขอ permission จากมาเลเซียเนี่ยแสดงว่า
ครับ
คุณอันวาอาจจะรู้เห็นเป็นใจโดยการ
ไม่จำเป็นครับไม่จำเป็น
ไม่จำเป็นใช่ไหมฮะ
ไม่จำเป็นครับเพราะว่าการขอ flight plan ขออนุมัติ flight plan เนี่ยมันทำโดยหนึ่งคือทำโดยกัปตันหรือภาคพื้นดินส่งไปที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการขอ ATC อย่างเช่นมาเลเซียอาจจะเป็นหน่วยงานเกี่ยวกับกรมการบินพาณิชย์หรืออาจจะเป็นหน่วยงานของ วิทยุการบินของมาเลเซียเราก็อนุมัติกันภายใน60นาทีมันไม่จำเป็นต้องไปถึงคุณอันวา นะครับหรือแม้แต่ขอ
อืม
ใน เครื่องบินขอบินผ่านประเทศไทยเนี่ยมัน ไม่จำเป็นต้องขออนุมัติขอเป็นนายกรัฐมนตรีหรอกแต่ว่าผมว่าเหตุผลหลักเนี่ยหนึ่งก็คือว่าแต่ถ้าขอมาที่ประเทศไทยเนี่ยคนไทยจะรู้สื่อไทยจะรู้หลายๆคนก็จะรู้ทันทีถูกไหมครับเขาก็มองว่าเขาสะดวกใจกว่าที่จะขอไปที่ทางมาเลเซียนั่นเหตุผลหนึ่งแต่เหตุผลหลักประการหนึ่งเนี่ยผมมองว่าน่าจะเป็นเพราะว่า <coughs> มันสามารถที่จะบิน ถ่วงเวลาแล้ว กว่าจะเข้าถึงน่านฟ้าอินเดียเนี่ย flight plan มาอนุมัติเรียบร้อยแล้ว คือถ้าเปลี่ยนแผนที่เมืองไทยปั๊บทันทีเนี่ยน่านฟ้าแรกที่เขาจะเข้าเนี่ยมันคือน่านฟ้าของพม่า มันไม่ทัน ก็คือการเปลี่ยน flight plan มันไม่ทันที่จะได้ permission ที่จะไปบินอยู่เหนือน่านฟ้าพม่าเขาก็เลยต้องจำเป็นต้องไปยื่นขอเอาตอนที่มาเลเซียแล้วพอจากมาเลเซียมันก็บินผ่าน ช่องแคบตรงช่วงนั้นไปใช่ไหมครับแล้วก็ไปผ่าน <coughs> หมู่เกาะนิโคบาร์ไปเข้าทาง อินเดียถึงตรงนั้นเนี่ยก็คือพอได้ flight plan ออกมาเรียบร้อยจากมาเลเซียแล้วเนี่ยคราวนี้ก็ไม่มีปัญหาแล้วก็สามารถบินตรงไปที่ดูไบได้เลยไม่ต้องมีการไปบินวงกลมอีกครั้งสองครั้งอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ทีนี้เมื่อกี้ผมบอกไว้ว่าคนที่จะต้องรู้เห็นเป็นใจกับการบินของคุณทักษิณเนี่ยนอกจากคนที่เกี่ยวข้องเนี่ยนะครับนอกจาก
ครับ
กัปตันต้องรู้แน่นอนอันนี้ผมมั่นใจว่ากัปตันต้องรู้แน่นอนเพราะอะไรเพราะว่าคนที่ทำหน้าที่เป็นกัปตันเนี่ยอย่างสมมติผมเป็นกัปตันเครื่องบินผมจะขึ้นเครื่องจะขับเครื่องเนี่ยหนึ่งผมต้องตรวจเช็คเครื่องว่าพร้อมไหม แล้วสิ่งหนึ่งที่ผมต้องตรวจว่าพร้อมไหมคือน้ำมันพร้อมไหม น้ำมันต้องมีเพียงพอและไม่มากเกินไป
ครับ
คือเครื่องบินลำที่คุณทักษิณใช้เนี่ยนะครับมันเป็นเครื่องบิน ซึ่งเป็นเครื่องบินเจ็ตรุ่นที่ถือว่าดีที่สุดในโลกแล้วก็เป็นเครื่องบินเจ็ตรุ่นที่ บินค่อนข้างเร็วบินได้สูงแล้วบินได้เร็วแล้วบินได้พิสัยไกลมันสามารถบินจากกรุงเทพเนี่ยไปถึงนิวยอร์กหรือถึง LA ก็ได้ แต่น้ำมันที่จะใส่เนี่ยมันต้องเป็นน้ำมันต้องในปริมาณที่เหมาะสมเพราะอะไรครับเพราะว่าถ้าคุณใส่น้ำมันเยอะมากขณะที่บินพอไป
อืม
LA ได้เนี่ย น้ำมันมันทำให้เครื่องบินหนัก มันให้เปลืองน้ำมัน สองน้ำมันเป็นวัตถุไวไฟซึ่งอันตรายมากๆถ้าเกิดเหตุการณ์อะไรฉุกเฉินขึ้นสังเกตไหมครับว่า
อืม
เวลาที่เกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินขึ้นมาเนี่ยสิ่งแรกที่นักบินจะทำเนี่ยคือทิ้งน้ำมัน เขาจะทิ้งน้ำมันลงกลางทะเล นั่นคือสิ่งแรกที่เขาจะทำเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่แบกน้ำมันจำนวนมากแล้วบินไปเพียงแค่สิงคโปร์เนี่ย <coughs> มันอันตรายตอน landing เพราะฉะนั้นเนี่ยนักบินเขาต้องเช็คว่าน้ำมันเนี่ยมีบินเพียงพอกี่ชั่วโมงมันมีเยอะเกินไปไหมแล้วเขาจะซื้อน้ำมันจากใครน้ำมันที่จะซื้อของท่าอากาศยานดอนเมืองนี่มีเจ้าเดียวที่ขายน้ำมันได้คือ BAF
อือฮึ
เพราะฉะนั้นบริษัท BAF เนี่ย ต้องรู้ต้องทราบว่าเครื่องบินเนี่ยจะบินไปที่ไหน และจะเติมน้ำมันเท่าไหร่ถึงจะเป็นปริมาณที่เหมาะสม เพราะฉะนั้นถ้าเขาเติมเยอะเกินไปเนี่ยมันอันตรายเขาก็ไม่ขายน้ำมันเยอะขนาดนั้นเขาก็เติมสมมติไปสิงคโปร์บินแค่2ชั่วโมงเขาเติมให้อย่างมากเผื่อจำเป็นเหตุฉุกเฉินต้องบินกลับหรือเผื่ออะไรก็ตามเขาอาจจะเติมให้บินได้ถึง4ชั่วโมงหรือ5ชั่วโมง คือในปริมาณที่ถือว่าเหมาะสมแต่ว่าถ้าจะบินไปดูไบจากกรุงเทพไปดูไบ แล้วที่สำคัญคือจะไปอ้อมมาเลเซียด้วยเนี่ยมันใช้เวลาประมาณ7ชั่วโมง เขาอาจจะต้องเติมน้ำมันให้สามารถบินได้ประมาณสัก9ชั่วโมงเผื่อว่าเกิดเจอสภาพอากาศหรือเกิดอะไรก็ตามแต่เขาจะไม่เติมน้ำมันในปริมาณที่เยอะเกินไปเพราะฉะนั้น คนที่รู้คนแรกคือคุณทักษิณคนที่สองที่ต้องรู้คือกัปตัน เพราะว่าต้องเช็คน้ำมันคนที่สามที่ต้องรู้ก็คือบริษัท BAF หรือบริษัท BAF ที่ดอนเมืองเนี่ยแหละครับผู้เติมน้ำมันให้เนี่ย
ครับ อืมชัดเจนมาก ครับ
ต้องรู้แล้วล่ะว่าเขาเติมน้ำมันเยอะเกินไปนะครับแล้วจริงๆแล้วเนี่ยไม่ควรจะขายน้ำมันให้เยอะด้วยถ้าเกิดรู้ว่ามันเติมไปเยอะแล้วมันอันตราย
อืม
นะครับ
ครับอ่ะแสดงว่าบริษัทบัฟเนี่ยเก็บความลับเก่งอ่ะยังไงต่อครับ
ก็ต้องรู้ผมว่าก็ต้องทราบนี่ความเห็นของผมนะครับก็
ครับ
ต้องทราบในเรื่องนี้ นี่คือ <coughs> การเปลี่ยนแปลงเส้นทางการบินของทักษิณซึ่งมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกที่จะเปลี่ยนแต่ว่ามันพิสดารไปนิดหนึ่ง
อืมแสดงว่าที่คุณทักษิณมาโพสต์บอกว่าคุณทักษิณเนี่ยเปลี่ยนใจกระทันหันจากไปสิงคโปร์แล้วลานบินจอดไม่ได้จะต้องบินเปลี่ยนแผนกระทันหันไปดูไบอันนี้คือโกหกหมดเลยจริงๆตั้งใจไป
สงสัยว่าโกหกครับเพราะว่า <coughs> ตอนที่คุณทักษิณส่งแผนการบินใหม่อย่าลืมว่าเครื่องมัน delay นะพอเครื่องมัน delay มันต้องส่งแผนการบินใหม่ ตอนที่กัปตันคุณทักษิณส่งแผนการบินใหม่ไปเนี่ย ATC เมืองไทยอนุมัติไม่ได้ครับถ้าอนุมัติไปว่าเรารู้ว่าบินไปถึงสิงคโปร์สนามบินมันจะปิดจะอนุมัติได้อย่างไรเพราะถ้ารู้ว่า terminal นั้นจะปิดเนี่ยแล้วทันทีที่ ATC ประเทศไทยอนุมัติเนี่ยคนที่ต้องรู้ถัดไปก็คือ น่านฟ้ามาเลเซียต้องรู้ว่าเดี๋ยวจะมีเครื่องบินลำนี้บินผ่านมาน่านฟ้านี้นะเตรียมรับเครื่องบินลำนี้เข้าระบบ ATC ที่สิงคโปร์ต้องรู้แล้วก็ต้องแจ้งให้ Terminal Private Jet ที่คุณทักษิณจะไปลงที่สิงคโปร์รับทราบด้วยว่าเครื่องบินลำนี้จะมา ว่าถ้ามาแล้วมาไม่ทันเนี่ยเขาต้อง reject กลับมาแล้วว่า อนุญาตให้เครื่องบินลำนี้ออกมาไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยจากประสบการณ์เนี่ย ถ้าลักษณะอย่างนี้เนี่ย ATC เมืองไทยจะไม่อนุมัติตั้งแต่แรกครับ เพราะฉะนั้นคุณทักษิณที่เขียนเนี่ยผมเชื่อว่าไม่เป็นความจริง
ATC เมืองไทยรู้ไหมฮะว่าคุณทักษิณจะไปที่ดูไบ
ATC เมืองไทยไม่รู้หรอกครับว่าคุณทักษิณจะไปที่ไหนเพราะว่าตอนอันนี้เป็นแผนลับลวงนะ ATC ก็ต้องทำตามแผนที่ส่ง แต่เอาเข้าจริงๆเนี่ย จะรู้หรือเปล่าอันนี้คือผมมองโลกในแง่ดีนะว่าเขาไม่รู้นะครับแต่ก็ ข้อมูลอินไซต์นิดนึงก็แล้วกันว่า หนึ่งในผู้บริหารวิทยุการบินประเทศไทยเนี่ย คือภรรยาของนายตำรวจที่เป็น บริการดนายกรัฐมนตรีที่มาจากตระกูลชินวัตรต่อเนื่องมาหลายคน
โอเค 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 พอเข้าใจ ทีนี้ ก็เป็นอันว่าคุณวิเชียรก็อธิบายแล้วก็ตอนนี้คุณผู้ชมเข้าใจแล้วนะครับว่าตกลงอันนี้ไม่ใช่คือการเปลี่ยนไฟการบินโดยกระทันหันแต่คือความจงใจเป็นการลับลวงพรางเอง
คือสำหรับ ATC มาเลเซียคือการเปลี่ยนไฟล์กระทันหันนะเพราะว่าเขาไม่รู้ล่วงหน้าเอาจริงๆคุณทักษิณเนี่ย คนที่ทำหน้าที่ ATC อยู่มาเลเซียก็ คงสะบดบ่นกันพอสมควรแหละเพราะว่าการเปลี่ยนแผนการบินไม่ใช่เรื่องง่าย
อืม
<coughs> คือ ATC มาเลเซียเขาต้อง process เรื่องแล้วก็ต้องส่งเรื่องขออนุญาตน่านฟ้าทุกน่านฟ้าที่เครื่องบินจะบินผ่านแล้วเขา โหลดงานของทุก ATC ทั่วโลกกับมันเยอะพออยู่แล้วเพราะมันมีสายการบินบินผ่านเยอะแยะมากมายแต่ผมจะบอกว่าคนที่รู้ล่วงหน้านี่ก็คือคุณทักษิณ
เออครับ
กัปตันแล้วก็บริษัท BAF ที่ต้องรู้ล่วงหน้าอันนี้คืออย่างน้อย3หน่วยงานที่ต้องรู้3คนที่ต้องรู้ล่วงหน้าครับ
ครับอ่ะทีนี้ คำถามต่อไปจะถามคุณวิทเยนนะครับว่า
ครับ
ความรู้สึกของคุณทักษิณนะครับคุณทักษิณกลับมาเมืองไทยเนี่ยวันที่ 22 สิงหาคม 2566 ออกจากเมืองไทยเนี่ยวันที่
ครับ
4 กันยายน 2568 อยู่เมืองไทยประมาณ 2 ปีกับอีก 13 วัน คุณวิทเยนคิดว่าคุณทักษิณขามากับขากลับเนี่ยอารมณ์ความรู้สึกมันต่างกันขนาดไหนฮะ
ครับ ผมว่าน่าจะต่างกันค่อนข้างสิ้นเชิงนะเพราะว่าตอนมาเนี่ยมาแบบที่มีคนแห่กันไปต้อนรับกัน เยอะแยะมากมายนะก็คือเรียกได้ว่าราวกับต้อนรับ VIP อ่ะทั้งที่กลับเข้ามาในฐานะนักโทษที่ต้องกลับเข้ามาแล้วก็ถูกคุมขังเข้าเรือนจำเมื่อตอนวันที่22สิงหาคม เมื่อประมาณเกือบ2ปีที่แล้วเนี่ยนะครับตอนนั้นเนี่ยเรามีคนมาต้อนรับจนหลายคนก็ถึงขั้นบ่นว่าเฮ้ยทำไมต้องไปต้อนรับนักโทษขนาดนั้นแต่เมื่อวานเนี่ยกลับจะต้องบินออกนอกประเทศแบบหลบๆซ่อนๆไม่คือตอนมามีคนรับเยอะแยะมากมายแต่ตอนออกเนี่ยแม้แต่ ลูกและอดีตภรรยาตัวเองเนี่ยก็ไม่สามารถไปส่งได้ก็ความรู้สึกก็คง ถ้าเราคิดเป็นแบบคุณทักษิณนะซึ่งก็คงเป็นไปไม่ได้ที่จะเป็นแบบคุณทักษิณก็คงจะรู้สึกเดียวดายน่าดูเหมือนกันเพราะว่าตอนมาที่ต้อนรับเป็นยิ่งใหญ่แต่ตอนออกไปเนี่ยต้องหลบหลบลวงลวงออกนอกประเทศแบบ ว้าเหวนะครับอันนี้ก็จะสะท้อนอย่างหนึ่งว่า คนมีเงินทองเยอะแยะมากมายหาตัวเลขเข้ามาผมว่าคุณทักษิณน่าจะเป็นคนที่มีความสุขน้อยที่สุดในโลกคนหนึ่งเลยนะ ถ้ามองในมุมนี้เนี่ยเพราะว่า คุณมีเงินเยอะแยะแต่ว่าสุดท้ายคุณก็ต้องหนีแล้วก็คุณต้องแอบออกไปจะบอกตรงๆว่าไปไหนก็บอกไม่ได้นะครับ คือตอนนี้เราอาจจะยังฟันธงไม่ได้คุณทักษิณจะหนีนะมาคุณนิสัยคุณทักษิณเราก็รู้ว่า
มีทาวอน อืมๆ
เขาอาจจะกลับมาก็ได้เพราะว่าเขาเขียนใน Facebook เขาจะกลับมาวันที่8ดีไม่ดีวันเสาร์อาทิตย์นี้เขาอาจจะบินกลับมาก็ได้เพราะว่าเขาเป็นคน สนุกกับการที่ชอบทำให้ผู้อื่นผิดคาดแล้วอาจจะกลับมาหัวเราะเย้ยคนไทยนิดนึงว่านี่ไงฉันกลับมาแล้ว เดี๋ยววันจันทร์เย็นๆก็อาจจะบินออกไปใหม่ก็ได้เพราะคุณทักษิณตอนนี้เนี่ยอย่างน้อยการบินเมื่อวานนี้เนี่ยเมื่อคืนเนี่ยเขาได้ทดสอบแล้วว่าเขาสามารถบินออกนอกประเทศได้โดยไม่มีคำสั่งศาลห้ามบินออกนอกประเทศนะครับแต่ว่า เขาจะกลับมาหรือเปล่าเพราะกลับมามันก็มีความเสี่ยงเพราะว่าเข้าใจว่าวันนี้คุณชาญชัยจะไปยื่น เรื่องต่อศาลว่าคุณทักษิณบินออกไปแล้วแล้วก็จะขอให้ศาลเนี่ยมีคำสั่งให้คุณทักษิณเนี่ยไม่สามารถออกนอกประเทศได้ก็อาจจะห่วงก็ได้ถ้ากลับมาแล้วเกิดเจอเรื่องนี้นะครับ
ดูเหมือนคุณทักษิณจะมีเจ้ากรรมนายเวรในประเทศไทยเยอะมากเลยนะคะ ถามคุณวิทยานิดนึงสิครับว่าคุณทักษิณเนี่ยเขาคิดไหมว่าตอนที่เขากลับมาเนี่ยเขาเหมือนซูเปอร์ฮีโร่เหมือนคนเป็น VIP คนมาต้อนรับเขาคิดไหมครับว่าวันหนึ่งเนี่ยเขาจะต้องเจอชะตากรรมเหมือนกับมันเป็นเดจาวูอะคือย้อนกลับวนลูปมาเจออีกครั้งหนึ่งคือเขาจะต้องหนีออกประเทศ
ผมว่าคนอย่างคุณทักษิณเนี่ยไม่ได้คิดถึงตอนนี้หรอกครับเพราะว่าถ้าเขาคิดเนี่ย <coughs> เขาต้อง เล่นละครไปให้ได้ตลอดรอดฝั่งคือไม่ใช่พอออกจากชั้น 14 โรงพยาบาลตำรวจปุ๊บเนี่ยเล่นละครว่าป่วยมา 181 วัน แล้วพอฉับพลันทันใดเนี่ยราวกับว่า หายป่วยกระฉับกระเฉงสามารถบินขึ้นไปช่วยหาเสียงที่เชียงใหม่ได้ภายในสัปดาห์เดียวสามารถที่จะแบบเข้ามายุ่งวุ่นวายคือถ้าคุณทักษิณ ตระหนักคิดอย่างนี้ตั้งแต่แรกเนี่ยคุณทักษิณต้องเล่นละครไปให้ถึงที่สุดพอออกจากโรงพยาบาลแล้วต้องนอนป่วยสงบเสงี่ยมเจียมตัวกระเสาะกระแสะอยู่ที่บ้านไปอีกสัก 2-3 เดือน แต่คุณทักษิณเป็นคนที่ทนไม่ไหวกับเหตุการณ์เหล่านี้แล้วก็คิดว่าตัวเองเนี่ยอยู่เหนือทุกสิ่งสามารถ control ได้ทุกอย่างก็จึง เหตุการณ์เนี่ยมาถึงได้เดินมาถึงจุดนี้ต้องบอกจริงๆว่าเหตุการณ์มาเดินมาถึงจุดนี้เนี่ยเพราะว่าคุณทักษิณทำตัวคุณทักษิณเองไม่ใช่เจ้ากรรมนายเวรที่ไหนหรอกครับคือคุณทักษิณเนี่ยเป็น <laughs> คือทำร้ายตัวคุณทักษิณเองถ้าคุณทักษิณกลับมาแล้วยอมแบกแขนแบบใส่ทำเป็นใส่เฝือกปลอมใส่ปลอกคอ ก็ไปไหนก็ทำเป็นป่วยไปสักระยะเวลาหนึ่งทำเจียมเนื้อเจียมตัวให้คนรู้สึกว่าสมจริงก็คงไม่มีใครไป ยื่นฟ้องที่แพทยสภาแต่คุณทักษิณอยู่บ้านแล้ว เลี้ยงหลานจริงๆเนี่ยอย่างน้อยๆสัก 5-6 เดือนเนี่ย ให้คนเริ่มรู้สึกคุณทักษิณค่อยๆค่อยๆแบบ ฟื้นฟูสุขภาพตัวเองขึ้นมาแต่คุณทักษิณไม่ทำอย่างนั้นไง ถามคนทั้งประเทศเถอะถามคุณนุถามคนทั้งประเทศว่า คุณคิดว่าคุณทักษิณป่วยจริงไหมทุกคนก็บอกมันไม่มีใครเชื่อหรอกคุณทักษิณป่วยจริงเพราะฉะนั้นทั้งหมดเนี่ยมันคือคุณทักษิณทำตัวเองแล้วก็ที่ บอกว่าสทรก็สทรไปทุกเรื่องเนี่ยพอสทรไปทุกเรื่องแล้วสุดท้ายเนี่ยตัวเองก็ติดกับตัวเองก็สะดุดขาตัวเองล้ม
คุณวิเชียรคิดว่า2ปีกับอีก13วัน มีสักวันไหมฮะที่คุณทักษิณอยู่บ้านและเลี้ยงหลานนะครับ
<laughs> คงมีอะครับแหมเป็นคนเป็นตานะคงต้องมีบ้างที่เลี้ยงหลานแต่คุณทักษิณอาจจะกำลังคิดว่าคนไทยทั้งประเทศเป็นหลานตัวเองก็เลยรู้สึกว่ามีภาระต้องดูแลคนไทยทั้งประเทศแต่ว่าอันนี้คุณนุ้ไม่ได้ถามแต่อยากจะพูดถึงนะครับว่า ตัวที่เป็นคนทำร้าย ระบบชินวัตรหรือระบอบทักษิณเนี่ยนะครับนอกจากคุณทักษิณเองแล้วเนี่ยก็ต้องบอกว่าจริงๆคุณแพทองธารเองเนี่ยก็คือ เจ้ากรรมนายเวรคุณทักษิณตัวจริงเพราะว่า ถ้าไม่ตั้งคุณแพทองธารมาเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วไม่ดันทุรังถึงป่านนี้เนี่ย เหตุการณ์มันไม่เป็นอย่างนี้หรอกเพราะทั้งหมดเนี่ยคุณทักษิณไม่ประเมินตัวเองไม่ประเมินลูกตัวเองแล้วลูกคุณทักษิณก็ไม่ประเมินตัวเองว่าศักยภาพตัวเองเนี่ยไม่ถึงที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีมันเหตุการณ์ถึงเดินมาจนกระทั่ง มาถึงวันนี้ได้
คุณวิเชียรก็พูดได้ตรงใจจริงๆนะครับว่าคนที่ทำร้ายชินวัตรมากที่สุดวันนี้ก็คือคุณแพทองธารชินวัตรว่าแต่คุณแพทองธารเขารู้ตัวไหมฮะว่าเขาทำลาย อนาคตของพ่อกับตระกูลชินวัตรและอนาคตการเมืองของพรรคเพื่อไทยเขารู้ไหมฮะคุณแพทองธารเนี่ย
ผมว่าเขาไม่เคยรู้อะไรหรอกครับ <laughs> จริงๆผมว่าเขาไม่เคยรู้ตัวว่าอะไรเป็นอะไร <laughs> ผมว่าทุกวันนี้เขายังไม่รู้ด้วยซ้ำไปว่าไอ้ที่เขาโทรศัพท์คุยกับ คุณฮุนเซนเนี่ยมันผิดตรงไหนมันผิดอย่างไรเขาคงยังไม่รู้ด้วยซ้ำไปเขาก็ได้โทษว่าคุณฮุนเซนผิดที่ปล่อย คลิปออกมาผิดจริยธรรมแต่ไม่เคยมองที่ตัวเองว่าตัวเองผิดอะไรครับ
ครับวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณวิทยนมุตามรัตน์นะครับโอกาสหน้าคุยกันใหม่นะครับขอบคุณนะครับ
ครับผม ครับผมครับ
ก็เคลียร์กันหายข้องใจแล้วนะครับว่าสุดท้ายแล้วคุณทักษิณไม่ได้เปลี่ยนไฟลต์กลางอากาศนะครับแต่เป็นความตั้งใจที่จะไปดูไบเดี๋ยวลุ้นกันนะครับอีก 2-3 วันเองว่าคุณทักษิณจะกลับมาหรือเปล่าถ้าไม่กลับมาก็ นะ ไว้เจอกันอีก 2-3 วันค่อยคุยกันอีกทีนะครับวันนี้ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะครับกับรายการถามไม่เอาดีกว่าเอาใหม่
5 4 3
ก็เคลียร์แล้วนะครับว่าสุดท้ายแล้วคุณทักษิณชินวัตรเนี่ย ไม่ได้เปลี่ยนไฟลต์กลางอากาศนะครับแต่เป็นความตั้งใจของคุณทักษิณที่จะเดินทางไปดูไบนะครับไป พักผ่อนสมองแล้วก็เรามาดูนะครับว่าคุณทักษิณเนี่ยจะกลับมาหรือไม่ถ้าคุณทักษิณกลับมา พิมพ์1นะครับคุณทักษิณหนีไปไม่กลับมาแล้วพิมพ์2นะครับแล้วมาดูคอมเมนต์นะครับว่าสุดท้ายแล้วคุณคิดว่าคุณทักษิณกลับมาหรือเปล่ากลับมาพิมพ์1ไม่กลับมาพิมพ์2นะครับวันนี้ไปก่อนนะครับกับรายการถามได้จัญสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย น้ำพริกเฉลิมไทย ใครชิมก็อร่อย น้ำพริกปลาดุกฟูแซบและน้ำพริกปลาสลิดกรอบแซบโทร 02 016 0000 หรือ Line @tv999